เทศบาลช่วยรับงานปกครองท้องถิ่นเอื้อสังคมประชาทั้งสิ้นมีชีวิตสุขสันต์ทั่วไป ปรับปรุงเมืองให้ประเทืองและงามวิไลบ้านอาคารหนทางน้ำไฟเรื่องรุ่งไกลนัก
สวัสดีครับขอต้อนรับพี่น้องเข้าสู่รายการหมากแข้งนายู
เทศบาลช่วยรับงานมากมายหลายด้านเกิดหรือตายวุ่นวายย้ายบ้านเทศบาลต้องรับแจ้งมา
ดำเนินรายการโดยผู้ขานุ่มใบผานหลานพอหนูทินสุดรอ ลูกพอสงครามช่วงแรกนี่นุ่มใบผานสิพาพี่น้องไปหูจักกับช่วง
เราทำการอนามัยพร้อมไปทุกคราเพื่อนครวิวัฒนาเป็นขวัญตาชนไกลๆ
101 ชุมชน คน หมากแข้งเชิญครับ
ชาวอุดรเป็นคนขยัน ประเพณีนั้นงดงามมากมาย มีความสนุกสำราญเหลือหลาย พื้นดินกว้างใหญ่อุดมรุ่งเรือง
ช่วง101ชุมชนคนหมากแข้งอยู่กับผู้ขานุ่มใบผานหลานพอหนูทินสุดรอลูกพอสงครามในขณะนี้ครับก็ได้อยู่กับพ่อแม่พี่น้องชุมชนเวียงพิงสวัสดีครับแม่ครับสวัสดีครับพ่อครับ ครับผมคุณแม่ครับชุมชนเวียงพิงของเฮานี่ได้พากันเฮ็ดกิจกรรมโครงการอิหยังครับคุณแม่
โครงการปลูกเห็ด
ปลูกเห็ด
ขอนขาว เห็ดนางฟ้าจ้ะ
ปลูกเห็ดขอนขาว กับนางฟ้า
ค่ะนางฟ้าภูฐาน
นางฟ้าภูฐาน มีที่ไปที่มาจังไดครับเป็นจังไดมาจังไดค่อยได้ปลูกเห็ดคือบ่ปลูกต้นมะพร้าวมักตาลมักแตงมักทั่วมักต้น คือได้ปลูกเห็ดครับคุณแม่
ค่ะปลูกบักต้นบักแตงบักพร้าวมันนั่นได้ผลผลิต
มันนั่นในผลผลิต
ค่ะก็เลย คิดกันว่ามาปลูกเห็ด มันได้ผลิตผลผลิตเร็วแล้วก็ได้มีรายได้เร็วค่ะ
ได้เงินเร็ววันเถาะ
ได้เงินเร็ว
เห็นแก่เงิน
ค่ะ
<laughs> แล้วเห็ดที่เฮาปลูกอยู่ในชุมชนเฮาเนี่ยมีเห็ดหยังแดก็แม่
มีเห็ดนางฟ้าภูฐานแล้วก็
นางฟ้าภูฐาน
เห็ดขอนขาวค่ะ
นางฟ้าภูฐานกับเห็ดขอนขาว
ค่ะ
คือแปลวไก่แท้คือบ่แปลวมาจากมาเลเซียไปจังซี่พม่าไปจังซี่ลาวไปจังซี่คือแปลวมาจากภูฐาน
ซื้อมันภูฐานค่ะ
ซื้อมันภูฐาน
ค่ะ
แล้วบัดนี้เห็ดสองอย่างเนี่ยมันต่างกันจังไดครับ
ตั้งที่ดอกค่ะดอกนี้มันจะอ่อนแล้วก็นุ่ม
อ่อนแล้วก็นุ่ม
ดอกใหญ่กว่าอันนี้มันจะแข็งแล้วก็สีขาวค่ะ
ดอกใหญ่กว่า แข็งแล้วก็สีขาวอันนี้เข้มกว่าอันนี้ขาวกว่าอันนี้ขอนขาวมันว่า
ค่ะ
อันนี้นางฟ้าภูฐาน แล้วบัดนี้วิธีการปลูกนี่ต่างกันบ่ครับ
ต่างตรงที่ว่าอันนี้มันบ่ออกดีเท่าตัวนี้ดอกขอนขาว
มันมาไก่มันเมียยาง
จ้ามันไก่ อันนี้มันออกตลอดออก
<laughs> เห็ดขอนขาว
เก็บมือละ4 เทื่อ
จังเห็ดขอนขาวนี่เก็บมือละ4 เที่ยบ่คุณแม่
จ้ะ
นี่ผู้นี้เป็นผู้เก็บมันมา
ค่ะ
จ้ะ
เพิ่นรับผิดชอบ
เก็บมือละ 4 เที่ยเวลาใดๆครับ
ตี 4ถึงตี 5 แล้วก็เวลาเที่ยง
ตี 4ถึงตี 5 เที่ยง แล้วก็
3 โมงแลงถึง 4 โมงแลง
3 โมงแลงฮอด 4 โมงแลง
จ้ะก็ 4 ทุ่ม
แล้วก็ 4 ทุ่ม
จ้ะ
แล้ววันนี้คนเก็บนอนยามไหนครับบัดนี้
สลับกันเก็บจ้ะ
สลับกันเก็บ เปลี่ยนกันเก็บในชุมชนเฮานี่เนาะ
จ้ะ จ้ะ
เขาเว้นกันผู้นี้เก็บตี 4เด้อผู้นี้เก็บเที่ยงเด้อ
จ้ะ
ผู้นี้เก็บบ่าย 3บ่าย 4เด้อผู้นี้เก็บ 4 ทุ่มเด้อจังซี่ล่ะแล้วบัดนี้นางฟ้าภูฐานเนี่ย เก็บมื้อละจักเทื่อคุณแม่
ก็ไอ้มื้อละสองเทื่อบ่
นางฟ้าภูฐานนี่สองเทื่อ
สองเทื่อ
จ้ะ
เวลาใดๆครับ
ตี 4ถึงตี 5แล้วก็ประมาณ 4 โมงแลง
ตี 4ถึงตี 5แล้วก็ 4 โมงแลง
จ้ะ
เดึกๆตี 2ตี 3บ่ไปเก็บ
บ่เก็บค่ะเพราะว่ามันบ่ใหญ่มันใหญ่บ่เร็วคือตัวนี้
มันมีอย่างคือว่าล่ะ
จ้ะ
อันนี้เกิดในบ้านเฮา
จ้ะ
อันนี้มาจากของนอก
จ้ะ
มาจากต่างประเทศแล้วบัดนี้หลังจากเก็บแล้วบัดนี้ผู้หลายผู้หลายคนคิดว่าล่ะเก็บมาแล้วปลูกเป็นโรงเรือนมันน่าสิหลายเนี่ยเก็บมาแล้วเอาไปเฮ็ดอีหยังครับคุณแม่
ก็ไปขายค่ะ
ไปขาย
จ้ะ
เห็นแก่เงินอีกแล้ว
แตงมาตัดขา
ก่อนสิขายนี่เฮ็ดจังไดคุณพ่อ
ตัดขาครับมาตัดขาเรามาแต่งให้มันงามนะครับใส่ถุงใส่ถุงแล้วก็สั่งครับสั่งกิโลกิโลกิโลแล้วก็ค่อยจำหน่ายครับ
ตัดขาแล้วมันสิย่างได้บ่คุณพ่อ
ตัดขามันออกครับเพราะว่าขามันแข็งเล็บมันแข็ง
เล็บขามันแข็งเล็บมันแข็ง
เล็บมันแข็งก็ตัดออกครับ เพราะว่าคนมันไม่ชอบกินมันมีเล็บนะมันมี
เหลือแต่ส่วนที่กินไว้
อ๋อคือใส่ตัดหม่องใดออกก่อนคุณแม่
ก็เอาไปขาย ตัดตรงที่มัน ตัดประมาณนี้แหละจ้ะพอกินได้ค่ะส่วนที่กินบ่ได้นี่ก็เอาไปเฮ็ดปุ๋ยหมัก
อ๋อครับ อันนี้มันตายเบียร์บ่ข้างใต้เนี่ย
มันบ่เบื่อแต่มันกินบ่ได้มันบ่สะอาดมันแข็ง
อ๋อมันบ่สะอาดมันอาจสิแหงพร้อมเนาะเพราะมันมีขี้ดินปน
มันสิบ่นัว
เอาไปเฮ็ดปุ๋ยหมักรดต้นไม้ให้มันงาม
โอ้จังซั่นว่าติ
หมักไว้นำถังนี่เต็มอยู่นี่จ้ะ
เก็บแล้วก็มาแต่งขาสั่งกิโลขายไปขายหม่องใดครับคุณแม่
ในชุมชนล่ะค่ะถ้ามื้อได้หลายก็ไปส่งตลาด
ขายส่งตลาด
ค่ะ
บางมื้อก็ไปส่งฮอดพม่าพุ่นติ ไปฮอดพุ่นบ่
ว่ากับตลาดเทศบาลหนึ่ง
โอ้ตลาดเทศบาลนึงบ่ได้ไปส่งไกลฮอดพม่ามาเลเซีย
ค่ะมันไกลมันเปลืองค่ารถมันไปไกล
มันเปลี่ยนค่ารถก็ขายแพงๆตัวค่อยได้เงินหลาย <laughs>
ก็ขายละแวกนี่แหละค่ะชุมชนใกล้เคียงบรรทุรถและไอ้ประชาแน่แล้วก็
เรา อ๋อก็คือว่า
ทางจันทร์สว่างนี่แหละค่ะ
ปลูกมาได้เก็บผลผลิตแล้วก็กระจายพ่อแม่พี่น้องในชุมชน
ค่ะ
ซอยกันกินซอยกันซื้อไปจั่งซี้เห็นบ่ให้มันได้หมุนเวียนอยู่ในชุมชนของเฮาเนาะ
ค่ะ ค่ะซอยกัน ค่ะค่ะ
แล้วบัดนี้นอกจากปลูกเห็ด สองอย่างนี่แล้วนางฟ้าภูฐานกับเห็ดขอนขาวเรียบร้อยแล้วชุมชนของเฮานี่ได้มีการคิดไว้ล่วงหน้าแล้วหรือไปว่าโครงการต่อไปเนี่ยชุมชนของเฮาสิเฮ็ดอีหยังครับปลูกบักพร้าววะ
ก็คิดไว้หลายอย่างอยู่ค่ะแต่ว่าก็ยังบ่ทันได้สรุปกันแต่ว่าคิดไว้ว่า
ครับ
เออ สิเฮ็ดไอ้ปุ๋ยนะคะคือว่าเห็ดหลังจากมันออกดอกหมดแล้วเนาะมันจะมีก้อนเป็นเชื้อเห็ด
ปุ๋ย ครับ ก็คือว่าก้อน
ก้อนที่มัน
ที่โละแล้ว
อ้าวโละแล้ว
เศร้าใส่แล้วเก่าแล้ว
ก็สิไม่เฮ็ดปุ๋ย
เฮ็ดปุ๋ย
ใส่ต้นไม้นะคะ
เฮ็ดปุ๋ยใส่ต้นไม้ขายบ่บัดเนี่ย
ขาย
เห็นแก่เงินอีกแล้ว
<laughs> คิดไว้แล้วค่ะแต่ว่าเดี๋ยวในปีนี้ก็บ่ทันได้เฮ็ด
อ๋อคือว่าตอนนี้ปลูกเห็ดสองอย่างนี้แล้วบัดนี้โครงการอนาคตทางหน้าก็มันก็สิมีเศษก้อนเห็ดโละต่างๆหรือว่าตีนเห็ดที่เฮาบ่เอาเนี่ยก็สิเอามาเฮ็ดปุ๋ยเป็นโครงการต่อไปแล้วบัดนี้ทางชุมชนเวียงพิงของเฮาเนี่ยอยากสิให้เทศบาลนครอุดรธานีนี่ได้ซอยสนับสนุนส่งเสริมในส่วนใดครับ
ค่ะ ค่ะ ก็อยากให้ทางเทศบาลส่งเสริมในเรื่อง การตลาดนะคะเพราะว่าตอนนี้
การตลาด โอ้เพราะว่าอนาคตเนี่ยเฮาก็สิใหญ่เติบโตไปหน้าเฮ็ดอาจสิหลายไป
เรื่องตลาด ค่ะ
ขายในชุมชนอาจสิบ่เบิด
ค่ะ
อยากจะให้ส่งเสริมตลาดที่มันกว้างขึ้นไปขายฮอดพม่ามาเลเซียบางซี่คือว่านี่บ่
ค่ะ
<laughs>
แต่ว่าเดี๋ยวนี้นะทางชุมชนเฮาก็กำลังเฮ็ดศาลาอเนกประสงค์
โอ
เพื่อที่จะให้
้
ทางชุมชนเฮามีสินค้าอิหยังก็ออกไปขายตรง
คือผู้นั้นมีอันนี้ผู้นี้มีอันนี้ดึงมาซอยกันมาจุ่มอยู่หม้องเดียวกันเพื่อที่จะให้เป็นศูนย์กระจายสินค้าของชุมชนของเฮา
ซอย จ้ะ ค่ะ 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 ก็สิแปรรูปเรื่องเห็ดพร้อมจะไปขายตรงข้างศาลาอเนกประสงค์ตรงไอ้บริษัทรัชดาตอนนี้กำลังก่อสร้างอยู่ค่ะ
ครับ ครับ อ๋อครับครับเอา
ทางเข้าชุมชนเวียงพิงนะคะ
สิมีการแปรรูปพร้อมตอนนี้ขายเห็ดสดๆอยู่
ค่ะ ค่ะ
แล้วบัดนี้สิมีการแปรรูปสมมุติว่าแปรรูปไปแล้วเนี่ยเห็ดมันสิเป็นอิหยังมันสิเป็นมะพร้าวน้ำอ่อนมะพร้าวอ่อนบ่
เป็น
มันสิเป็นหยังไดครับ
ก็สิเป็นส้มปลาจ่อมไปซั่นแหล้วเป็นส้มเห็ดไปซั่น
ส้มเห็ด เห็ดนี่มันบ่ส้มแม่นบ่แต่ว่าสิเฮ็ดให้มันส้มเป็นการส้มนี่คือเป็นการถนอมอาหารอย่างหนึ่งแม่นบ่
บ่ค่ะ ค่ะ ถนอมอาหารอย่างหนึ่ง
รสชาติมันก็สิ เป็นการแปรรูปเป็นส้มเห็ดแล้วอันนี้แปรรูปเป็นหยังไดบ่
อันนี้ก็เฮ็ดส้มได้คือกัน
เฮ็ดส้มได้คือกัน
ค่ะ
ถ้ามันหลายขึ้นมากก็สิมีการแปรรูป
แต่ว่าตัวนี้สิแซ่บกว่าค่ะอร่อยกว่าตัวนี้
แซ่บกับอร่อยนี่อันเดียวกันเนาะ
ค่ะ
<laughs> ครับผมเอาช่วงท้ายครับให้คุณแม่ได้ฝากพี่น้องที่กำลังรับชมช่วง101ชุมชนคนหมากแข้งเกี่ยวกับ ชุมชนของเขาเนี่ยครับ
ค่ะก่อนอื่นก็ต้องขอขอบพระคุณนะคะท่านนายกอิทธิพลตรีวัฒนสุวรรณนะคะทางเทศบาลนครอุดรธานีนะคะที่ให้การสนับสนุนชุมชนทุกๆชุมชนนะคะที่ทางเทศบาลได้สนับสนุนมาแล้วก็ชุมชนของเฮาก็ได้
ครับ
โครงการนี้มาแล้วก็คิดว่าโครงการต่อไปก็ กำลังคุยกันอยู่แล้วก็คิดว่าจะ ทำต่อเนื่องต่อไปนะคะแล้วก็ ฝากทางพี่น้องในชุมชนทุกๆชุมชนนะคะที่สนใจที่จะมาเรียนรู้เรื่องการปลูกเห็ดเพาะพันธุ์เห็ดนี่ก็ ติดต่อมาได้แล้วก็มาดูได้นะคะที่ชุมชนเวียงพิงของเฮาซึ่งชุมชนเวียงพิงของเฮาก็ได้ ดำเนินโครงการนี้มาตั้งแต่ปีที่แล้วปีพ.ศ. 2555มาก็รู้สึกว่าได้ผลดีแล้วก็ มีรายได้เข้ามาชุมชนนะคะก็ ถ้าสนใจที่จะ อยากได้เห็ดสดๆก็โทรมาได้นะคะที่เบอร์ 089 274 8462 นะคะ
ครับ
เบอร์ของประธานชุมชนนะคะก็
ครับ
ฝากขอบพระคุณหลายๆ ค่ะ
ครับผมช่วง101ชุมชนคนหมากแข้งก็ขอขอบคุณคุณพ่อคุณแม่ชาวชุมชนเวียงพิงที่ได้ให้ข้อมูลกับรายการเฮามื้อนี้ขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทางบ้านและสวัสดีน้องๆหนูๆที่น่ารักทุกคน พบกับพี่เวล่าในช่วงเก่งเกินคิดช่วงเวลาที่จะพาทุกท่านไปพบกับเยาวชนคนเก่ง จากทั้ง 10 โรงเรียนในสังกัดสำนักการศึกษาเทศบาลนครอุดรธานีค่ะ ในสัปดาห์นี้น้องๆคนเก่งจะเป็นใครกันนั้น เดี๋ยวตามพี่เวล่ามาเลยค่ะ ค่ะ ตอนนี้นะคะพี่เวล่าก็อยู่กับน้องๆทั้ง 3 คนแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ค่ะก่อนอื่นต้องให้น้องๆแนะนำตัวเองก่อนเลยนะคะว่าเป็นใครมาจากไหนกันบ้างค่ะ
ครับสวัสดีครับผมนะครับนายเจมส์นวลหมื่นศรีครับนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่6โรงเรียนเทศบาล3บ้านเหล่าครับ
ครับ สวัสดีครับ ผมชื่อนายประเสริฐพรหมมาครับ ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 เรียนที่โรงเรียนเทศบาล 3 บ้านเหล่าครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาวณัชยา จันนาวัน เป็นนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 โรงเรียนเทศบาล 3 บ้านเหล่าค่ะ
ค่ะสำหรับผลงานที่ผ่านมานี้ ได้รับรางวัลอะไรมาบ้างคะ
ครับสำหรับผลงานของพวกเรานะครับชื่อว่าผลงาน Share of Creative นะครับและได้รางวัล Keep You Don Shiny 2013 ตอนหน้านั่งกลางแจ้งที่อยู่ดีทาวน์ครับ
ค่ะแล้วรู้สึกอย่างไรที่เราเนี่ยเดินมาสู่จุดๆนี้ได้
ครับ รู้สึกภาคภูมิใจมากเลยครับ เพราะว่าชิ้นงานชิ้นนี้นั้นเป็นชิ้นงานระดับประเทศนะครับ ซึ่งเราก็ได้ผลงานชนะเลิศมาครับ รู้สึกภาคภูมิใจเป็นอย่างยิ่งมากเลยครับ
ครับซึ่งผลงานของพวกเรานะครับเกิดจากการทำโครงงานวิชาการงานตอนชั้นมัธยมศึกษาปีที่5ครับและได้ต่อยอดจนมาคว้ารางวัล Keep You Don Shiny นี่ครับ
ค่ะแล้วก็ให้น้องๆฝากอะไรถึงเพื่อนๆที่กำลังรับชมอยู่ทางบ้านค่ะ
ครับอยากฝากเพื่อนๆนะครับว่าเศษวัสดุเหลือใช้ที่อยู่รอบตัวเราเนี่ยล้วนแต่มีคุณค่าเป็นของตัวเองนะครับขึ้นอยู่กับว่าเราเนี่ยจะสามารถนำคุณค่าของมันนั้นออกมาช่วยให้คนอื่นเห็นได้หรือไม่ครับ
ครับสำหรับผมนะครับ เราต้องรู้จักพัฒนาความคิดของเรานั้น ซึ่งเรานั้นจะใช้เวลาว่างนั้นให้เป็นประโยชน์ แล้วก็คิดไอเดียสร้างสรรค์ดีๆขึ้นมา เพียงแต่ว่าพวกเรานั้นจะใช้ความคิดนั้นได้ดีสักเท่าไหร่ ก็อยากให้เพื่อนๆนะครับ รู้จัก ความคิดของตัวเอง รู้จักแนวของตัวเองครับ
ค่ะก็อยากจะฝากว่าสิ่งที่พวกเราคิดว่าเป็นขยะนะคะก็เราก็สามารถนำมาประดิษฐ์เป็นสิ่งประดิษฐ์ใหม่ๆได้นะคะ
ค่ะก็ได้รู้จักกับน้องๆทั้ง3คนแล้วนะคะ ต่อไปพี่โอล่าจะพาไปรู้จักกับอาจารย์ที่คอยฝึกสอนน้องๆค่ะ ค่ะ ตอนนี้เวลล่าก็อยู่กับคุณครูเอกประการซื่อไกลกุลทวัฒน์แล้วนะคะ สวัสดีค่ะคุณครู
สวัสดีครับ
ค่ะ อันดับแรกก็ต้องขอถามถึงวิธีการฝึกสอนนะคะ ว่าอาจารย์มีวิธีการฝึกสอนน้องๆอย่างไรบ้างค่ะ
ครับผมวิธีการฝึกสอนนะครับผมใช้วิธีการฝึกสอนโดยใช้ปัญหาเป็นฐานในการจัดการเรียนรู้นะก็คือให้เด็กเนี่ยค้นหาวิธีการแก้ปัญหาของตัวเองว่าเราจะใช้วิธีการแก้ปัญหาอย่างไร ในการจัดการเรียนการสอนเมื่อเราเจอมาแล้วเด็กจะค้นหาอย่างไรส่วนตัวครูเองก็จะคอยกำชับว่าเด็ก นั้นใช้วิธีการแก้ปัญหาที่ถูกต้องไหมมีผลกระทบทางบวกทางลบหรือเปล่าตรงนี้เราก็จะเป็นคนคอยกำชับอีกทีหนึ่งอีกต่อหนึ่งนะครับ
ค่ะ ค่ะ แล้วทำไมจะต้องเป็นน้องๆทั้ง3คนนี้คะอาจารย์
จริงๆแล้ว คือมันเป็นกลุ่มสุดท้ายเขาเรียกว่ากลุ่มที่จะต้องแสดงผลงานคือกลุ่ม Output เริ่มต้นเนี่ยม.4 เนี่ยเด็กเขาจะเรียนวิชา สิ่งประดิษฐ์คือคิดอย่างไรเขาจะทำอะไรสิ่งต่างๆพวกนี้ที่เราเห็นนะครับพอขึ้นม.5
ค่ะ
ก็เรียนวิชาโครงงานนะครับโครงงานก็จะมีวิธีการแก้ปัญหารู้จักเอาเอกสารมาเกี่ยวข้องรู้จักเอามีผลงานที่น่าเชื่อถือหรือว่าผู้ที่เขียนทางด้านวิชาการขึ้น มาใช้เป็นที่อ้างอิง
ค่ะ
ส่วนม.6 เนี่ย ก็จะเอาผลงานเหล่านั้นนะขึ้นมา แสดงว่าการแก้ปัญหาของเขาเรา รวมถึงการเรียนเนี่ยจะเป็นขั้นเป็นตอนเป็นระดับไป
ค่ะ
นะครับ
ค่ะ สุดท้ายนะคะ ให้อาจารย์ฝากอะไรถึงท่านผู้ชมทางบ้านค่ะ
ก่อนอื่นนะครับก็ขอขอบคุณท่านผู้บริหารทุกๆท่านนะครับ ที่ยังเปิดโอกาส ให้เราเนี่ยได้แสดงความรู้ความสามารถรวมทั้งตัวนักเรียนเองนะครับ แล้วก็ฝากไปถึงผู้ชมทุกๆคนทุกๆท่านนะครับว่าการที่จะทำให้เด็กแก้ปัญหาหรือว่ามีกระบวนการคิดของเขาเนี่ย เขามีความคิดของเขามีวิธีการของเขาเพียงแต่ว่าเราเนี่ยคอยกำชับหรือว่าคอยดูแลว่าสิ่งที่เขาทำเนี่ย สร้างสรรค์ไหมมีประโยชน์ไหมและจะเป็นผลกระทบต่อคนอื่นไหม สิ่งนั้น อยากจะฝากถึงท่านผู้ชมทุกๆท่าน ในส่วนนี้นะครับผม
ค่ะ ก็ต้องขอขอบคุณคุณครูเอกประการนะคะ ที่ให้แนวความคิดกับท่านผู้ชมทางบ้านนะคะ วันนี้พี่ล่าต้องขอขอบคุณผู้ใหญ่ใจดี ที่สังกัดสำนักการศึกษาเทศบาลนครอุดรธานี และท่านนายกเทศมนตรีพร้อมทั้งบุคลากรในเทศบาลนครอุดรธานี ที่สร้างเยาวชนคนเก่งของเราขึ้นมา พบกันใหม่สัปดาห์หน้า สวัสดีค่ะ
เทศบาลช่วยรับงานปกครองท้องถิ่นเอื้อสังคมประชาทั้งสิ้นมีชีวิตสุขสันต์ทั่วไป ปรับปรุงเมืองให้ประเทืองและงามวิไลบ้านอาคารหนทางน้ำไฟเรื่องรุ่งไกลหนักหนา เทศบาลช่วยรับงานมากมายหลายด้านเกิดหรือตายวุ่นวายย้ายบ้านเทศบาลต้องรับแจ้งมา เราทำการอนามัยพร้อมไปทุกคราเพื่อนครวิวัฒนาเป็นขวัญตาชนไกลๆเทศบาลคือบันไดของการปกครองตามคันลองแห่งวิถีประเพณีประชาธิปไตย เพื่อฝึกฝนพลเมืองให้จำฝังใจ ด้วยการรับงานทำไปเพราะตนเองได้เป็นสำคัญ มีผู้แทนเขตของเราเข้าไปพร้อมสิ้นรวมรับงานปกครองท้องถิ่นนำธานินสุขสันต์ทั่วไป เทศบาลก็คือเรานี่เองสำคัญเทศบาลนี่จึงสำคัญ